และสำหรับเจ้า D-Max 1.9L Highlander ปี 2018 คันนี้นะครับ เป็นเจ้าของไมล์เพียงแค่ 32,000 โลนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ 20 นะครับ ค้ำท้ายท่อซิ่งจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับผมก็ขอสวัสดีนะฮะเดือนเมษามหาสงกรานต์นะครับผมหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับในสำหรับเดือนนี้นะฮะและวันนี้นะครับแอดมินไฟก็มีรถกระบะนะครับสวยๆนะฮะแต่งมาสำหรับเจ้า D-Max SPACECab 1.9 L Highlander นะครับผมปี 2018 นะครับจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกับแอดมินเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของเจ้า D-Max คันนี้เลยนะครับ นี่นะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับใสวิบเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ LED นะครับ Daylight ส่องสว่างในเวลากลางวันนะฮะถัดลงมานะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ครอบด้วยโครเมียมหล่อๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กเวลนะฮะขอบ 20 เลยนะครับคันนี้ หล่อๆเลยครับ นี่นะครับ กระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะครับ มือจับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่นะครับ สี ตัวถังเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังคันนี้กันบ้างครับ โอเคครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับนี่นะครับ มาพร้อมกับค้ำหลังนะครับอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมท่อซิ่งนะครับตัวนี้นะฮะ เสียงเพราะๆเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวโอเคครับเราจะไปชมภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ เปิดเข้ามานะครับ แว็บแรกนะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้นะครับเขาแค่หุ้มมาเฉยๆนะครับ สามารถถอดออกได้เลยนะครับ เพื่อรักษาเบาะแท้ไว้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ พร้อมกุญแจสำรองเรียบร้อยเลยนะครับ กุญแจ2ดอกครบนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นเจ้าของไมล์เพียงแค่ 32,344 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้นะฮะก็จะรองรับนะครับ CD วิทยุ FM AM AUX USB นะครับ ถัดลงมานะครับ แอร์นะฮะจะเป็นระบบแบบแมนนวลนะฮะใช้งานง่ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าแอร์นี่เย็นฉ่ำมากครับ ถัดลงมาครับก็จะมีปุ่ม power outlet ให้ 1 ปุ่มนะครับ ครับ ในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีดนะครับ ภายในนี่ต้องบอกเลยว่าเนียบๆเลยนะครับ สวยกริบเลยนะฮะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเองนะครับ ก็กริบๆเลยนะครับ สวยงามมากครับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสภาพน้องป้ายแดงสุดๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันเลยครับ ครับผมและสำหรับค่าตัวของเจ้า ISUZU D-MAX SPACECAB HI-LANDER 1.9L ปี 2018 คันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายอยู่เพียงแค่ 580,000 บาทเท่านั้นครับ 580,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมรับวัวทันที 1 ตัวนะฮะมูลค่า 20,000 บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับแอดมินไฟแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 1 ปีด้วยนะครับ พร้อมรับประกันหลังการขายในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ในโปรโมชั่นของเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นทั้งรถเก๋งและรถกระบะเลยนะครับ ในส่วนของรถเก๋งเองก็จะขับฟรีทันทีอีก 3 เดือนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ รถมือ 2 อาระยะยนตรกิจนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในช่องของ YouTube นะครับผมรถมือ 2 อาระยะยนตรกิจเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้แอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ